สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel MagicMarblesTarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หรือชาวลัคนาราศีเมถุนสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเอง ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ก็ขอให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรงด้านล่างคลิปนี้ description นี้เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย เรื่องราวความรักของพวกคุณจะเป็นเช่นไร เริ่มจากสถานะคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ พลังงานความรักของคุณจะออกมาในรูปแบบไหน ขอให้ไพ่ช่วยเปิดพลังงานความรู้สึกของคุณได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กัน ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่เราจะได้จูนพลังงานกันได้ติดนะคะ จะได้ดูดวงให้คุณได้ ทะลุปลุโปร่ง ในทุกๆเดือนนั่นเองนะคะ โอเค มาดูกันว่าเพื่อนๆชาวราศีมิถุนในสถานะคนที่มีคู่พลังงานของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ Hermit ค่ะ Wheel of Fortune King of Swords The Emperor ค่ะ และ Knight of Cup ค่ะ จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย เพื่อนๆชาวราศีเมถุนในสถานะของคนที่มีคู่เนี่ยนะ เหมือนใจคุณอ่ะ มันมีความกระตือรือร้นที่ อยากจะ เดินทางนะคะ มีความกระตือรือร้นที่อยากจะเดินทาง หรือไม่บางคนก็อาจจะอยู่ในระหว่างการเดินทางนะคะ เดินทางในที่นี้อาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ ของคุณอยู่ในสภาวะแห่งการเดินทาง ได้พบเจอผู้คนใหม่ๆนะคะ ได้พบเจอความสุข นะคะ เรื่องราวของความสุขความผูกพันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณมีแนวโน้มที่จะทำอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่และผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเอ็นดูคุณค่อนข้างมากนะคะ อันนี้มัน เป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณอยู่ไกลอยู่ทางไกลหรือมีโอกาสที่ได้เดินทางนะคะ อยู่ในสภาวะลักษณะแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันก็ส่งผลดีในแง่ของความรักค่ะ ส่งผลดีในแง่ของโอกาสอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เดินทางไม่ได้ไปไหนนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้เจอ เรามาดูพลังงานความรักของ คนรักชาวราศีมิถุนกันดีกว่านะคะ พลังงานของเขาเป็นเช่นไร ในเดือนกรกฎาคมนี้ Knight of Pentacles ค่ะ The Magician Two of Pentacles Ten of Pentacles และไพ่เดท พลังงานหน้าไพ่เนี่ยมันบ่งชี้ว่าเหมือนเขายุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการจัดการด้านของการเงิน เอกสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินนะคะ มีเหตุที่ทำให้เขาจะต้องเข้าไปควบคุมไปดูแลไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะติดขัดปัญหาในด้านของเอกสารค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของความรักแล้วเนี่ย มันก็ยังมีความผูกพันที่โยงใยกันอยู่นะคะ คุณสองคนก็น่าจะ มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันนะคะ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนรักคู่ครอง ของชาวราศีมิถุนด้วย ไพ่เดทเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในแง่ของสุขภาพเข้ามานะคะ ซึ่งปัญหานี้มันจะเห็นเด่นชัดได้ช่วงประมาณปลายเดือน ที่จะเห็นว่าคนรักคู่ครองชาวราศีมิถุนต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้พลังงานของเขาอยู่ในแนวทางที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงทีเดียวนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกในด้านของความรัก มีความใส่ใจ มีการดูแลนะคะ หรือก็มีแนวโน้มที่ได้เจอกันนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกัน มันมีช่วงเวลาแห่งการอยู่เป็นครอบเป็นครัวหรือความสุขความอบอุ่นอะไรประมาณนี้ ถ้าคนรักคู่ครองชาวราศีเมถุนเป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรือต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็ต้องบ่งชี้ว่าคุณจะมีเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนรักชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาในด้านของสุขภาพเข้ามานะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไรค่ะ Queen of Swords Three of Pentacles The Moon The World และ1ถ้วย ถือว่าเป็นบรรยากาศความรักที่ดีนะ แม้ว่าจะมีบางเรื่องบางราวที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดติดขัดนะถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างภาษาก็อาจจะมีปัญหาในแง่ของภาษาความเข้าใจผิดในเรื่องของการสื่อสารเข้ามานะคะ แต่มันก็มีความสุข มีความเข้าใจ เหมือนเขาก็จะพยายามปรับเปลี่ยน พยายามที่จะเข้าใจคุณนะคะ ในทุกๆเรื่อง เพราะว่าดูเหมือนกับคุณกับเขานี่ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ จูนเข้ากันได้ในระดับหนึ่ง ถือว่าเป็นคู่ของกันและกันที่แบบค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในพีเรียดนี้เพศหญิงจะมีความโดดเด่นนะคะ มากที่สุด ถ้าเพศหญิงเป็นชาวราศีมิถุนก็จะมีความโดดเด่น แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คนรักคู่ครองของคุณที่เป็นเพศหญิงก็จะมีความโดดเด่น เป็นคนที่คุณจะต้องให้ความใส่ใจ หรือเป็นคนที่คุณจะต้องคอยดูแลมากเป็นพิเศษนะคะ เรื่องราวความรักอยู่ในแนวทางที่ค่อนข้างดี มีความรู้สึก in love กันมากขึ้น ใส่ใจดูแลกันและกันมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ มาดูว่าไพ่ The Key นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นี้นะคะ ว้าว ระวังปัญหานะคะ ปัญหาที่มาจากบุคคลภายนอกไพ่บ่งชี้มานะคะ ระวังปัญหาที่มาจากบุคคลภายนอก นะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ความขาดแคลนในบางเรื่องบางราว ความเหงา และก็ความรู้สึกสับสน ไพ่ Oracle เนี่ยบ่งชี้มาว่าเวลาที่คุณอยู่ไกลกัน คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าระแวง ว่าเอ๊ะคนของคุณจะมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ากลัวจะมีใครเข้ามานะคะ มันมีความเหงา มันมีการรอคอยอยู่ในนี้นะคะ และมีความสับสน แต่เมื่อไหร่ที่ได้พบกัน ได้เจอกัน ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มันจะค่อยๆหายไป เป็นความรู้สึกที่เต็มอิ่มในด้านของความรักขึ้นมาแทน ในพีเรียดนี้สำหรับคนที่มีคู่น่าจะเป็นความรู้สึกของคู่ที่อยู่ห่างไกลกัน แล้วก็มีโอกาสที่ได้มาพบปะและเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ไปในแนวทางที่ดีขึ้น แต่ก่อนที่จะได้เจอกัน มันก็มีความคลุมเครือ มีความระแวง มีความรู้สึกสับสนอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่ได้เจอกันแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ ความคิดต่างๆเหล่านี้ มันก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไป เจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีมิถุนกันนะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Justice ค่ะ ตามมาด้วย Three of Swords Two of Cups Judgment The Magician ดูแนวโน้มจากหน้าไพ่ก็ถือว่ายังเป็นพลังงานที่ดีอยู่นะ แม้ว่าบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึก conflict หรือมีความรู้สึกที่มัน ไม่ค่อยแฮปปี้นะคะ กับ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยในบางเรื่องบางราว แต่คุณก็จะพยายามเก็บมันไว้ในใจนะคะ สิ่งที่แสดงออกมาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับเก็บ ปกปิดความรู้สึกที่มัน ระแวงความรู้สึกที่มันคลุมเครือหรืออะไรต่างๆกดเอาไว้ไม่ให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกเช่นไร แล้วแต่คุณก็แสดงออกไปในแนวทางที่มีความเข้าอกเข้าใจคนที่คุณคบคนที่คุณคุยให้ความผูกพันให้การเติมเต็มให้สิ่งดีๆกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอย่างเต็มที่นะคะคุณคาดหวังถึงความสัมพันธ์ในระยะยาวที่มันจะมีความมั่นคงมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะซึ่งบางทีการพูดคุยกันนะคะบางครั้งคุณก็อาจจะไม่เข้าใจในทั้งหมดของสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสารก็เป็นได้มันถึงเกิดไพ่สามดาบขึ้นในใจของคุณนั่นเอง นะคะ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของตัวเขาคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไรนะคะ Knight of Cups ค่ะ Ace of Pentacles Page of Cups The Wheel of Fortune และ Hangman <laughs> นะคะไพ่เกือบจะดีแล้วเชียวยังติดไพ่เสียมา1ใบไพ่ Hangman นะคะดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะในเรื่องราวของความรักความรู้สึกนะคะก็ยังมีความมั่นคงนะคะมีความหวานชื่นมีการ มีความสุขเกิดขึ้นนะคะในการพูดคุยในการสื่อสารกันเขากับคุณค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างมากแล้วก็มีโอกาสที่จะได้มีความใกล้ชิดสนิทสนมมากกันยิ่งขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังสุขภาพของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยนะคะน่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเข้ามานะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีเรื่องเสียตังกับเรื่องสุขภาพนะคะส่วนในตัวของชาวราศีมิถุนเองก็มีเรื่องอะไรที่มันขัดอกขัดใจหรือมีเรื่องที่เรียกระแวงนะคะระแวงอะไรบางอย่างกับคนรักและคู่ครองนะ กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะหรือไม่บางทีก็อาจจะเกิดคอนฟ lict กับเรื่องของความไม่เข้าใจหรือการสื่อสารกันที่มันไม่ค่อยลงตัวกันนั่นเองในเดือนกรกฎาคมนี้แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่ The Lover 8ไม้เท้า ไพ่ Judgment และ The World แนวโน้มความสัมพันธ์ดีนะนะคะดีเลยทีเดียวนะคะคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะอินกับความรู้สึกที่ดีกับคุณมีเกณฑ์ติดต่อมีเกณฑ์สื่อสารกันมากขึ้นนะคะหรือไม่ก็แนะนำคุณให้รู้จักกับคนในครอบครัวเขานะคะให้คุณได้ทำความรู้จักทำความสนิทสนมกับคนในครอบครัวกับคนที่เขารักอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ อยู่ในสถานะที่ค่อนข้าง มีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้ว ดูซิว่าไพ่ The Key จะ ให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม หมายเลข 91 ค่ะ การแบ่งชิ้นเค้ก หมายเลข 2 หมายเลข 84 หมายเลข 52 และหมายเลข 61 ไพ่มันบ่งชี้ถึงในเรื่องของการแบ่งจัดสรรปันส่วนกันอย่างยุติธรรมนะคะ หรือคนที่เขาเรียกว่าอยู่เป็นม้านอกสายตาแล้วโดดเด่นขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ ในพีเรียดนี้มันมีความคิดที่เขาเรียกว่าความคิดความมุ่งมา่ปรารถนาที่อยากจะ ประสบความสำเร็จหรือก้าวข้ามไปสู่ความมั่นคงในด้านของความสัมพันธ์ อยากจะมีอิสระนะคะ แต่ว่า พฤติการหรือการกระทำไปในเชิงการถูกควบคุมเนี่ยไพ่มันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้มันก็ค่อนข้างย้อนแย้งกันนะ ใจคิดอยากจะมีความเป็นอิสระในความสัมพันธ์ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยได้ไปเจอกันหรือได้ สานต่อความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้นกับมีลักษณะของการถูกบังคับการถูกควบคุม สิ่งที่คิดฝันกับความเป็นจริงมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันนะคะ ในความรักครั้งนี้คุณอาจจะเป็น คนที่เข้ามาคุยซึ่งมันอาจจะไม่ใช่คนแรกแต่ว่าคุณจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นนะคะเขาจะแบ่งเวลาให้กับคุณมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอะไรที่คิดอย่างหนึ่งแต่พอไปเจออีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งที่คิดฝันกับสิ่งที่ กระทำออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างขัดแย้งกันหรือมันอาจจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ
ถ้าอยู่บ้านเฉยๆแล้วเสียเงิน
แต่ยังไงก็แล้วแต่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของไพ่ทาโร่เนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีเลย นะไพ่ชุดนี้มันอาจจะเป็นไพ่ที่ให้คำเตือนหรือให้คำแนะนำให้คุณเหมือนกับว่าคอยระมัดระวังหรือฉุกใจคิดว่าบางครั้งสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่มันเป็นในความเป็นจริงมันอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นได้ก็คือจะได้ไม่ต้องคาดหวังอะไรให้มันล่วงหน้าไปเยอะนั่นเองนะคะแต่แนวโน้มความสัมพันธ์ในพีเรียดนี้ของคนที่มีคู่ถือได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จะมีความผูกพันชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นนะคะบางครั้งการได้พบไปปะเจอกับคนในครอบครัวเขามันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยอิสระอย่างเต็มที่ก็เป็นได้หรืออาจจะต้องทำอะไรตามอย่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่อยากให้เป็นก็เป็นได้ค่ะนะคะก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานคนโสดเป็นเช่นไร5ดาบค่ะ1ถ้วย Justice The Empress และ 5 ถ้วยค่ะ เหมือน ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันมีความคาดหวังเจือปนอยู่นะคะในความรู้สึกมีเกณฑ์ในเรื่องของการ เปิดใจ นะคะเปิดใจหรือมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า in love เข้ามานะคะแต่สิ่งที่คุณแสดงออกกับความรู้สึกในใจมันเป็น คนละเรื่องกันนะคะ คุณอาจจะไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรอย่างโจ่งแจ้งในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณอยากจะให้วันเวลามันค่อนข้างยาวนานกว่านี้นิดนึงในด้านของการสานความสัมพันธ์ นะคะในความรู้สึกของคุณเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของการ in love แต่การแสดงออกของคุณอาจจะเป็นการแสดงออกที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม ก็เป็นได้นะคะ และพอการแสดงออกที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามมันก็อาจจะทำให้การเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นไปอย่าง ไม่ได้สอดคล้องกันแล้วท้ายที่สุดมันก็อาจจะลงเอยด้วยความรู้สึกที่มันปวดใจก็เป็นได้ค่ะในความรู้สึกของไพ่บอกออกมาแบบนี้ มาดูซิว่าในพีเรียดนี้มีใครเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกสนอกสนใจ The Empress ค่ะ Ten of Swords Strength Wheel of Fortune และ Ten of Wands นะคะ คุณน่าจะเจอกับคนที่เขาเรียกว่าจัดเต็มในทุกๆเรื่องนะคะจัดเต็มในแง่ของการทำงานเป็นคนทำงานเก่งเอาจริงเอาจังกับชีวิตนะคะจัดเต็มในเรื่องราวของการเล่นนะคะทำงานก็ทำงานสุดโต่งเล่นก็เล่นแบบสนุกแบบเต็มที่เลยอะไรประมาณนี้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในแง่ของการงานเยอะและเป็นคนที่เขาเรียกว่า friendly กับทุกๆคนนะคะมันก็ไม่แปลกที่คุณอาจจะรู้สึกที่ชื่นชอบเขาซึ่งตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยว่า เพราะว่าคุณเนี่ยแอบสะดุดใจหรือแอบชื่นชอบตัวเขาเพราะตัวเขาเป็นคนที่ friendly และเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นๆได้ง่ายนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับชอบอาสาชอบรับ ทำนู่นนี่นั่นให้กับคนนู้นคนนี้ เรียกได้ว่าหวังดีแทนคนอื่นมันก็เลยอาจจะทำให้ไอ้ความหวังดีตรงนี้นะคะมันไปสะดุดใจคุณเข้าโดยที่ คุณก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ประทับใจนะคะคนที่เข้ามาโฟกัสรอบข้างใกล้กับคุณชาวราศีเมถุนในขณะนี้นะคะซึ่งตัวเขาเองเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า คุณชาวราศีเมถุนเนี่ยแอบรู้สึกดีกับเขาหรือแอบประทับใจเขาด้วยความที่ธรรมชาติหรือ nature ของเขาเขาจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นและเป็นคนที่ยอมรับทำงานหนักๆเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทำให้เขามีโชคมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตได้บ่อยครั้งแม้ว่าเขาจะทำงานค่อนข้างมากก็ตามทีนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาสิมันจะเป็นเช่นไรว้าวสุดท้ายมันเดินจากกันนะ Ace of Cups ค่ะ Page of Swords Wheel of Fortune Seven of Swords และ Ten of Pentacles สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้เติบโตไปถึงไหนนะคะ อาจจะวนเวียนกลับมาเจอกันทำให้รู้สึกประทับอกประทับใจซึ่งกันและกัน แต่ความรู้สึกที่มันอยู่ในใจของชาวราศีเมถุนน่าจะเก็บเงียบเอาไว้ ไม่ได้แพร่งพรายไม่ได้เอ่ยปากบอกเขาทำให้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาด้วย โชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน แต่สุดท้ายแล้ว คุณชาวราศีเมถุนอาจจะเลือกที่จะเดินออกมาจากความรู้สึกตรงนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าคุณมองแล้วว่าบางทีมันอาจจะ สานความสัมพันธ์แล้วมันอาจจะตันนะคะ กับคนคนนี้ เนื่องจากคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีภาระหรือว่ามี พันธะที่ค้างๆคาๆอยู่ก็เป็นได้นะคะ มันก็เลยทำให้การสานความสัมพันธ์กับคนลักษณะแบบนี้มันไม่สามารถที่จะเติบโตได้ในทิศทางแห่งความก้าวหน้านะคะ คุณชาวราศีเมถุนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าสู้ตัดใจตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าไม่อยากสานความสัมพันธ์ต่อแม้จะรู้สึกดีกับเขาแค่ไหนก็ตามที
ราคาสุดคุ้มทำได้ง่ายๆสั่งผ่าน
มาดูว่าไพ่ Oracle นะคะจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไพ่หมายเลข 44 หมายเลข 56 หมายเลข 76 หมายเลข 58 และหมายเลข 8ไพ่เสียสัก3ใบนะไพ่ดีแค่2ใบเองนะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะซึ่งมันอาจจะไม่เคยชินนะคะ กับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้นะแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะเหมือนกับทำความเข้าใจ กับความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้แล้วก็พยายามพาตัวเองออกมาจะไม่เอาตัวเองเข้าไปถลำลึกนะคะเพราะดูแล้วมันอาจจะไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าเพราะด้วยตัวของเขาเองแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่เข้าคนอื่นง่ายๆแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็นรวมไปถึงความสัมพันธ์เก่าๆของเขาที่มันอาจจะยังปฏิเสธได้อย่างไม่ราบคาบไม่ลงตัวมันก็เลยทำให้มีเรื่องราวคาราคาซังอยู่นะคะคุณชาวราศีเมถุนเองถ้าเกิดได้รับรู้แบบนี้ก็อาจจะแบบ ถอยมาอีกก้าวหนึ่งนะคะแล้วก็ปล่อยเพื่อจะรอให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อนที่แบบว่า การคบหากันหรือการพัฒนาความสัมพันธ์มันจะเติบโตไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีเมถุนเห็นแล้วเนี่ยเขาว่าคนคนนี้น่าจะมีพลังงานอะไรที่ยังค้างๆคาๆอยู่ คุณก็จะทำการเขาเรียกว่าถอยทัพของตัวเองออกไปนะคะ แม้ว่าจะรู้สึกดีกับเขามากน้อยแค่ไหนก็ตามทีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนโสดนะคะ มีคนน่าสนใจผ่านเข้ามา แต่คนน่าสนใจนั้น มันก็อาจจะยังไม่ได้มีสถานะที่ตรงใจ เสียทีเดียวนะคะ ก็ได้แค่ มองกันมามองกันมาแล้วก็ค่อยๆห่างออกไปจากกัน ดังนั้นก็ถือว่ายังไม่ใช่ความรักที่ดีที่คุณชาวราศีเมถุนในสถานะของคนโสดจะโฟกัสได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ผ่านมาก็อาจจะผ่านไปอีกเช่นกัน แต่อย่างน้อยก็เป็นสีสันให้กับชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โอเค จบแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย